Oh my god
พร้อมนะคะ
หนึ่งสองสามเอาไป
อยากให้แต่ละท่านพูด
มาฟังเนี่ยเหรอ
จ๋า
แนะนำ character แต่ละ
หนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้
ได้ครับครับผมก็หนังเรื่องนี้นะครับ Endpresso ครับชื่อไทยก็ปณิธานหวานน้อยครับผมก็ ผมมาเล่นในเรื่องเล่นเป็นชื่อเบนซ์ครับ ก็ของน้อง
เล่นชื่อเป็นชื่อโอค่ะ
ใช่ครับก็
character ของเราเป็นยังไง
เรื่องจริงๆเรื่องย่อๆใช่ไหมครับก็เกี่ยวกับว่า เรา เรายากจัง
มันจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าเป็น เรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ไม่อยากมีความรักแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมีความรักแบบหนีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็ต้องเจอ
คือ feel เหมือนแบบว่า คนนึงเนี่ยคลั่งรักมากส่วนอีกคนนึงแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเลยแล้วก็สองคนนี้ต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมีเกิดความcontrast กันขึ้นมาว่าเอ้ย คนนึงแบบรักมากเลยอีกคนนึงแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยมาสลับ เลยชื่อเรื่องก็คือ Endpresso ก็เกี่ยวกับว่าแบบเป็นกาแฟที่แบบหวานน้อย0%ไปเลยก็คือแบบไม่มีความหวานเลยส่วนอีกคนนึงก็หวานมากไปเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ทำงานก็ดีครับจริงๆน้องเมเบิลจริงๆแล้วเหมือนแบบเป็นเรื่องแรกด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าก็คือแบบเก่งมากแล้วเลยคือแบบมันเป็น professional แล้วเลยครับ
ใช่ค่ะ อุ้ยขอบคุณ อุ้ยยัง
ก็เลยแบบ
เบิร์นล่ะคะ
ราบรื่น
อะไรนะคะ
แนะนำพี่นิวบ้างไหมตอนเล่น
มีค่ะแบบมีขอทุกคนเลยบอกว่าบอกหนูได้เลยนะคะว่าแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่น้องเก่งมากอยู่แล้วครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ในกองพี่เพชรดุไหมคะ
พี่เพชรโอ้โหพี่เพชรใจดีมากครับตลกขำกันอย่างเดียวเลยครับก็ชิลๆครับเรื่องนี้จริงๆก็ผมว่าก็ดี
ใช่
ดีถึงว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นเรื่องแรกของน้องด้วยแล้วก็แบบเจอพี่เพชรด้วยอะไรอย่างงี้ผมก็รู้สึกว่าบรรยากาศกองไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นกันเองมากๆเลยใช่
ค่ะ
อยากเห็นในกองเขาบอกว่าเป็นการ สอง gen มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีแบบปัญหาในเรื่องการทำงานแบบสอง gen มาเจอกันในกองจริงๆไหมนอกจากในเรื่องของบท
สอง gen หมายถึงว่าไง
หมายถึงว่าแบบว่าทำงานทั้งคนรุ่นใหม่โดน
ผม gen หนึ่งน้อง น้องอีก gen หนึ่งเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ พี่ๆทำงานพี่ๆ
<laughs> อ๋อ ไม่เลยนะผมว่าเป็นไหมไม่มีผมว่าก็ดูราบรื่นดีเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนละ
ไม่มีเนาะ
gen เลยเมื่อกี้เลยถามว่าก็คือเรา gen หนึ่งน้องอีก gen หนึ่งหรือเปล่า <laughs> ใช่
ยังไม่ขนาดนั้น
ก็ไม่มีปัญหาเลยครับรู้สึกว่าก็ เหมือนกองปกติทั่วไปอะครับเหมือนก็อยู่กันแบบเฮฮาปาร์ตี้กันครับอืม
เดี๋ยวจะไปใช่ไหมเดี๋ยวจะไปถ่ายที่เชียงรายเนาะ
เดี๋ยวไปเที่ยวเชียงรายกันด้วยครับใช่
เออสถานที่ location เราได้แบบว่ามีการไป survey หรือดูในแบบอินเทอร์เน็ตแล้วบ้างหรือยังคะ
อืมเมเบิลมีไปดูไหม
อ๋อมีพี่ๆส่งมาให้ดูค่ะ
อืมพี่ไม่ได้เห็นเลยเลย
โอ้ยต้องรอติดตามนะคะสวยมากแน่นอน อยากให้ทุกคนติดตามดูค่ะ
ใช่ก็ที่นี่ก็เหมือนผมว่าจริงๆเรื่อง Endpresso เนี่ยคือจะเป็น feel เหมือนแบบ ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยหมายถึงว่าแบบก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นพวกประเพณีอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆที่ใช่
ใช่ค่ะ
พี่ใหม่พี่เต๋อได้ให้คำแนะนำอะไรเราไหมพอเรามาลงภาพยนตร์เรื่องแรก
<chuckles>
อ๋อให้ตลอดเลยค่ะแบบแนะนำว่าเออควรวิเคราะห์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะหนูก็พยายาม
อืม
สุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะหนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
ฝากด้วยเหมือนกันครับ
โอเคฝากหน่อยค่ะติดตามหน่อยค่ะเดี๋ยวจะได้ดูกันแล้วเร็วๆนี้ปลายปี
ครับก็ฝากด้วยนะครับภาพยนตร์เรื่อง Endpresso นะครับปณิธานหวานน้อยนะครับก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะเข้าโรงแน่นอนครับผมก็ทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะพวกเราทำงานเต็มที่มากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ อินเสิร์ตนะคะ